ตอนนี้เราเหลือแข่งอยู่นะครับ รอมันเกิดครับ
โอเค
เราจะฆ่ามันในป้อม
หนึ่ง
มีคนเกิดหนึ่งแล้วครับแข็งครับแข็ง
แข่งไปครับ
แข็งครับมีคนแข็งครับมีคน
เออเสียสละตัวเองเลยเนี่ย
ตายครับป้อมนะครับสวยงามครับผมเป็นยังไง
สวยงามครับผมฆ่าแม่งยันในป้อมไม่ต้องออกมาเลยมึง
วันนี้นะครับต้อนรับเข้าสู่ channel เกียน ROV
จะเกรียนยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ
โดยมีหัวหน้าทีมคือลาวิว
ดาวิวที่กากที่สุดในเกม
ไม่ โอ้อีวีน
นะครับ ROV หยาบคายจะเป็นยังไงเราไปดูกัน
แหม
เริ่มต้นด้วยการซุ่มป่าโง่ๆเหมือนเดิมครับ
ป่าโง่ๆสเต็ปโง่
โอเคครับ
มีคนโง่โผล่มาแล้วครับเราเอามันเกี่ยวเราครับไปเอาตัวบางสิครับไอ้สัตว์
เกี่ยวแล้วครับ โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
เดี๋ยวมาอย่างนี้ก็ตายดีครับ
หลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว
ตายดิสัตว์
หนีดิหนีดิหนีดิ
สวยครับ
ฟิกเกอร์ออกโอ้ฟิกเกอร์ตามเหรอ
ครับ
เกอร์มาเกอร์มา
โอ้ตาย
อีเดียวหลับอีเดียวหลับเอาอีสัตว์กูบิงฟรี
โอ้ครับโอ้ครับ
อย่างโง่ครับอย่างโง่ครับแค่ทีมมันโง่ทีมเดียวก็พอเราอย่างโง่ครับ
โง่ตามเอ้ย
โอเคครับผม
เอ้ยมีคนโง่มาหลับ
หลับครับสวย
โง่แบบนี้ต้องตาย
หลับ โดนยิงฟรีครับ หลับหลับอีกหลับอีกหลับอีก
โง่แบบนี้ต้องตาย
ครับ
กูนี่แหละตายสัตว์
โง่ มึงจะไม่ให้ดูดเลือด
ฆ่ามันฆ่ามันไอ้สัตว์
แล้วยิงมาสิ
ฆ่ามัน
โง่ คือเรามีคนโง่ในทีมอะครับ
โง่แบบนี้ต้องตายตายตาย
ครับ
มันก็เลยเป็นแบบ
ดาวิวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ห่วงมากหวยเลย
ไม่ skill ปากเลยนะ เห็นมาเก็บเลือดดิ
สกิลปากมา
เก็บเลือดดิ
แบ่งกันเลย โอ้ยอีเทล
เอามังกรหน่อยน้ำแข็งน้ำแข็ง
โอเคมี ก็เห็นเดี๋ยวกูรอหลับเดี๋ยวกูรอหลับนะกูรอหลับ เฮ้ยนี่หลับเฮ้ยวางน้ำแข็งเอากูไปวางอะไรตรงนั้นเอ้ยแข็งแข็งแข็ง
โอ้ย
ครับสวยครับสวยครับ
โอ้ยเหี้ยตายหมดแล้ว
ตาย หน้ามันโง่ครับมันจังหวะมันไม่ได้
โอ้ย
แตกอีเทลแตก
โอ้ยเหี้ยตายหมดไอ้สัตว์ตอนนี้เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้บักลาวิวเลย
ยืนในวงให้เขาตีไม่มีสเต็ปเลย
มา
วิ่งยิงวิ่งยิงเงี้ย
มึงใครเป็นมะเนี่ย
โอ้โอ้โอ้สวยครับสวยครับมา
เนี่ยตัวเชี่ยเนี่ยอย่าไปใกล้มัน
เออ
เราก็โดนอีเทล
เออเที่ยวยิงฟรี เดี๋ยวนะฟาร์มอยู่
อ๋อมันเกี่ยวกูเข้าไปฆ่าเอาอีเทลแข็งอีเทลหลับแล้วแต่อย่าเลยมันเยอะเยอะ
เอา ยังไงฮะลาวิวฮะ
เยอะมา หมด ลาวิวกูยิงแข็งอย่างเดียวเลยครับ
โอ้ยเหี้ยพี่เกอร์ไม่ออก ลาวิวครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงครับยังไงครับ ฆ่าไม่ได้นี่กูด่าแล้วเนี่ย
ลาวิวมาเอาป้อมช่วยกูเถอะ
ทำทำไม
อ๋อเราเล่นเอามันไปเอามังกรไปเอามังกรตรงนั้นเนี่ย
เราต้องให้มันทรมานอย่างถึงที่สุด
เอาไฟ
มันไม่กลัวอย่างที่ทรมานเนี่ย
ไปมาแล้วมันมาแล้ว หิวให้หิวให้แม่งกูจะถอย
ไม่ได้แล้วครับผม
เอา
เป็นไงครับ
ตัวชี้นี่แม่งโกงอ่ะ
ตาโง่
เอ้ยมันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกโอ้ยเหี้ย
นี่ ช่วง
โง่ครับทุกคน
โกง กูไม่น่าได้ลีล่าเลย
อีดามันโง่
น่าจะเอากิฟซี่มาเนี่ย
ที่อาจจะดีกว่านี้ก็ได้
ไม่เป็นไรเราชนะได้หมด เอออย่าไปยืนในระยะดาบมันตีใกล้เหี้ย
ดาบ
โอ้ยยิงเลยอะสเต็ปมีว่าสเต็ปอะ มีสเต็ปเป็นหัวใจว่า
เฮลก่อนเอาเฮลก่อนนั่นแหละนั่นแหละ
กูดาบวชไม่พอไงยังเข้าไปแล้วไม่ไหว
เฮีย
เอาเหี้ยนี่ก็ได้เนี่ย
ลาวิวแม่งกว่าจะโผล่มาไอ้สัส
เออเกือบได้เก็บแต่ว่า
เออ
เออเวียดป่ามันเวียดป่ามัน
มังกรเราได้ไม่เยอะแล้วแต่ทำไมคิวเรายังเฮียไอ้มังกรไป
ก่อนไฟมาแล้วจ้า
ก่อนไปมันโหด
มังกรเอ้ยมีคนมา
มันมา
รับเอาตายตัวเนาะ ตายแล้วเข้ามาอีกก็ตายตัวเนาะ ไอ้ของมันเอาไฟเผามัน เผาไม่แหลกลานเผาไม่แหลกลาน
ไม่ได้ใช้พอเลย
แหลกลาน เลยยังไม่ได้ใช้ของเลยอีพวกโง่ นี่กูปานีสุดๆแล้วนะกูอุตส่าห์อ่อยให้ตอนแรก
ปล่อยให้
ใช่กูตั้งตัวไม่ทันเฉย <laughs> ดูมีคนหยาบคายครับท่านผู้ชม
อะไรพวกโง่พวกควาย
เยอะ ดูทำไมพิมพ์ด่าชาวบ้านชาวช่องเขาอย่างนี้วะครับ คือเรารับไม่ได้
ใส่เกียนอยู่แล้วฮะ
เนี่ยคือถ้าคุณกันเวทอย่ามาคุณกันเวทคุณอย่ามา
เจอลูกไฟกูหน่อยสัตว์
เออแต่เขา
ตายเหี้ย เออแล้วไงแหละ ได้ยืนฟันเหมือนกันแหละ
แข็ง
ต้องเอาแข่งนี้นะครับวิธีการเรียนก็คือการเอามังกรเปิดไอเนี้ยครับ เขาเรียกว่าไงนะ
รวมไม่
เขาเรียกว่า เอาน้ำแข็งเนี่ยเปิดไอ้บอก
ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลย
อ้างไปอ้างไปอ้างไปโอ้โห
เอายังไงครับผม
รับ คนรับ คนที่
เนี่ยแค่จูดหลบออกมาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมึงรอก่อนครับ
ง่วงก็
เดี๋ยวจะเอาคีย์ไปข้างในก่อนเดี๋ยวจะเอาเปิดแข็งข้างใน
ฆ่ามันในป้อมใช่ไหมครับ
ครับเราจะมาฆ่า
รอก่อนครับรอครับ
ครับ
ตอนนี้เราเหลือแข่งนะครับ รอมันเกิดครับ
โอเค
ฆ่ามันในป้อม
มีคนเกินหนึ่งแล้วครับแข็งครับแข็ง
แข่งไปครับ
แข็งครับมีคนแข็งครับมีคน
ไอ้ เสียสละตัวเองเลยเนี่ย
ตายครับป้อมนะครับสวยงามครับผมเป็นยังไงล่ะ
สวยงามครับผมฆ่าแม่งยันในป้อมไม่ต้องออกมาเลยมึง
แข็งแข็ง
โอ้ยเกมจะไร